เลือกเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าทั้งที ผมมั่นใจ Enel X Smart EV Charger เครื่องชาร์จที่มียอดขายอันดับหนึ่ง สามารถสั่งการผ่านแอปพลิเคชันสะดวกสบาย และมีมาตรฐานความปลอดภัยสูงครับ สวัสดีครับ ผมไต้ฝุ่นตากเพชรนะครับ นักแสดงช่อง เจ็ด เอช ดี ทำธุรกิจรายการทีวี แล้วก็เป็น Head of Sales and Business Development ที่บริษัท เมคาวี ครับ ที่ทำเกี่ยวกับ เอ ไอ Robotics แล้วก็ Digitalization ครับ ปัจจุบันนะครับ ฝุ่นก็ใช้รถ อี วี อยู่ สอง คันนะครับ ก็มี Tesla Model สาม ครับ แล้วก็มี BYD Atto สาม นะครับ ปกติก็จะขับรถวันละประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ ขับไปทำงาน ขับไปกองถ่าย ขับไปพักผ่อนชิลๆ หรือว่าขับไปตีกอล์ฟกับเพื่อนๆครับ ฝุ่นเนี่ยเป็นคนที่ชอบรถ เป็นคนที่ขับรถเอง ชอบความเร็ว แล้วก็เคยเป็นนักแข่งมาก่อน เพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวกับรถฝุ่นใส่ใจทุกรายละเอียดเลยครับ ในส่วนอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับรถเนี่ยฝุ่นก็ให้ความสำคัญไม่แพ้กันเลยครับ ในส่วนของที่ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าครับ ฝุ่นก็ได้เปรียบเทียบหลายๆแบรนด์นะครับ จนฝุ่นเจอนี่เลยครับ Smart EV Charger Enel X นะครับ ซึ่งตอบโจทย์ฝุ่นมากๆ เพราะว่าเชื่อมั่นในแบรนด์คุณภาพสินค้าครับ และที่สำคัญมีฟังก์ชันผ่านแอปพลิเคชันที่ตอบโจทย์การใช้งานของฝุ่นมากเลยครับ ปัจจุบันนี้นะครับฝุ่นก็ใช้รุ่นนี้อยู่ครับ Waybox นะครับซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวในไทยไปเลยนะครับ ราคาเนี่ยคุ้มมากๆเลยครับ เพราะเริ่มต้นเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ รุ่นนี้เนี่ยมีมาตรฐาน ซี อี แล้วก็ ไอ อี ซี ด้วย ซึ่งเป็นมาตรฐานสากล มีระบบป้องกันไฟรั่วนะครับ แล้วก็มีระบบป้องกันความร้อนส่วนเกินนะครับทำให้ฝุ่นรู้สึกมั่นใจเวลาชาร์จไว้ข้ามคืนนะครับและที่สำคัญสามารถดูฟังก์ชันต่างๆครับสถานะการชาร์จผ่านแอปพลิเคชันในมือถือได้เลย ไม่ต้องเดินมาที่ตัวรถนะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ที่ไหนในบ้านหรือนอกบ้านก็สามารถรีโมทคอนโทรลเข้ามาได้ครับ ตั้งแต่ฝุ่นใช้มาเนี่ยก็ไม่เคยมีปัญหาจุกจิกอะไรเลยครับ สำหรับแอปพลิเคชัน Enel X Way นะครับใช้งานได้ง่ายสะดวกและก็ดีทุกฟีเจอร์เลยครับ อย่างฟีเจอร์การเซตโปรไฟล์รถครับ เพราะว่าฝุ่นเนี่ยใช้รถ อี วี มากกว่า หนึ่ง คันนะครับ เราสามารถระบุรุ่นรถยี่ห้อรถนะฮะทำให้รู้ว่า capacity ของตัวแบตเตอรี่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง หลังจากนั้นฝุ่นก็สามารถ limit ได้นะครับว่าจะชาร์จขนาดไหนปกติเนี่ยจะถนอมแบตรถยนต์ครับอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเซตตอนเราเลือกโปรไฟล์รถได้เลยครับมีฟังก์ชันการเริ่มการสั่งชาร์จครับ การสั่งหยุดชาร์จได้ด้วยแบบรีโมทคอนโทรลเราไม่ต้องไปอยู่ข้างๆตัวรถครับ สามารถกำหนด schedule ได้ด้วยว่าจะสั่งชาร์จเมื่อไหร่ เรากลับบ้านไปเสียบชาร์จไปเลยแต่ตั้งเวลาได้ โดยเฉพาะคนที่ใช้มิเตอร์แบบ ที โอ ยู Time of Use นะครับ สามารถเลือกชาร์จช่วงที่ค่าไฟถูกได้ด้วย ช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของคุณได้ด้วยครับ และสุดท้ายนี้ครับ สามารถดูประวัติการชาร์จได้ด้วย ว่าเราชาร์จไปแล้วทั้งหมดกี่หน่วย มาเทียบกับบิลค่าไฟของเราในแต่ละเดือนได้ด้วยครับ ประทับใจมากครับ ตั้งแต่ตอนแรกที่สนใจเนี่ยเราก็โทรไปติดต่อครับ และเขาเนี่ยก็มีวิศวกรไฟฟ้ามาให้คำแนะนำครับว่าสถานะไฟฟ้าของบ้านเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง พร้อมจะติดตั้ง อี วี Charger เลยหรือเปล่าครับ หลังจากนั้นเขาก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับข้อมูลสินค้ารวมถึงรุ่นที่เหมาะกับการใช้งานของเราครับ ก่อนจะติดตั้งเนี่ยเขาก็มีการโทรมาแจ้งล่วงหน้านะครับ ช่วงที่ติดตั้งเนี่ยก็งานเนี้ยบละเอียดมากเรียบร้อยดี ใช้เวลาติดตั้งแป๊บเดียวเอง เครื่องชาร์จมาพร้อมกับรับประกัน สอง ปีครับ รวมถึงประกันภัยที่มีวงเงินประกันครอบคลุมถึง ยี่สิบ ล้านบาทครับทำให้ฝุ่นเนี่ยมั่นใจในสินค้าและบริการครับ ราคาเป็นเรื่องที่สำคัญก็จริงครับ แต่ยังมีอีกหลายปัจจัยที่สำคัญไม่แพ้กันครับ ไม่ว่าจะเป็นความน่าเชื่อถือของแบรนด์ครับ ดีไซน์ ฟังก์ชัน การใช้งาน การรับประกันนะครับ งาน service รวมถึงบริการหลังการขาย แต่สำหรับฝุ่นแล้วครับ ความปลอดภัยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ เพราะว่าหากเกิดอะไรขึ้นกับที่ชาร์จของเรานะครับ นั่นหมายถึงชีวิตและทรัพย์สินของคนในครอบครัวของฝุ่น ซึ่งฝุ่น compromise เรื่องนี้ไม่ได้ครับสำหรับฝุ่นนะครับ เครื่องชาร์จ Enel X เป็นสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดในทุกๆด้านนะครับสำหรับใครที่สนใจเครื่องชาร์จ Enel X ครับ สามารถติดต่อที่ EV MALL ได้เลยครับ